50 อมตะนิทานอีสปสอนใจเด็กยุคใหม่ กาขี้เกียจ ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง กาฝูงหนึ่งตัดสินใจตั้งรกรากอยู่บนต้นไม้ใหญ่ หัวหน้าฝูงกาจึงออกคำสั่งให้กาตัวผู้ทุกตัวมีหน้าที่ในการสร้างรัง พวกมันจึงพากันเร่งรีบบินออกไปหากิ่งไม้ เพื่อมาสร้างรังของตัวเอง มีกาเกียจคร้านตัวหนึ่งพยายามจะสร้างรังของตนเอง แต่เมื่อมันบินออกไปหากิ่งไม้เพียงไม่กี่เที่ยว ก็เหนื่อยและไม่อยากบินออกไปอีก ขณะนั้นมีกาตัวเมียบินผ่านมาเห็นและพูดกับมันว่า เจ้าน่าจะรีบสร้างรังให้เสร็จนะ ข้าจะได้มาอาศัยอยู่ด้วย ด้วยความที่กาเกียจคร้านอยากให้กาตัวเมียมาอยู่ด้วย แต่ขี้เกียจออกไปหากิ่งไม้ มันจึงคอยขโมยกิ่งไม้จากรังของกาตัวผู้ตัวอื่น ทีละเล็ก ทีละน้อย จนรังของมันเสร็จก่อนใครๆ ทันใดนั้น กาหนุ่มตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นมันกำลังขโมยกิ่งไม้อยู่พอดี กาหนุ่มจึงรีบไปบอกเพื่อนๆให้รู้ กาตัวผู้ทั้งฝูง จึงพากันบินมาเอากิ่งไม้ของพวกมันคืน จนรังของกาขี้เกียจพังทลายลงในที่สุด กาขี้เกียจก็ไม่มีที่ซุกหัวนอน และกาตัวเมียที่มันหมายปองไว้ก็ไปอยู่กับกาตัวอื่นทำให้มันต้องนอนหนาวเหน็บอย่างเดียวดายตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเกียจคร้านเป็นหนทางสู่ความล้มเหลวในชีวิต